วัดสุวรรณรามประจำถิ่น พุทธศาสตร์พุทธศิลป์คู่ถิ่นพุทธ มีตักบาตรท้องน้ำงามที่สุด วิถีพุทธสุดบรรยายได้เยือนยน ขอขอบคุณท่านอาจารย์ประภัสศรีใส รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ศาลายา ที่แต่งบทกลอนนี้ให้กับลุงอ๊อดนะครับ วันนี้ลุงอ๊อดอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงข้ามกับวัดสุวรรณรามครับ วันนี้มีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ ไม่ควรพลาดนะครับ ทุกท่านอยู่ในบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองวัดสุวรรณรามครับ รสชาติ อร่อยขนาดไหนก็ลุงอ๊อดมาหลายครั้งแล้วครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับ มีหลายเมนูเลยนะครับ แต่ที่สำคัญวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน มาชม นี่เจ้าของร้านครับ ไม่ใช่ชมเจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชม ภูมิปัญญาของทางเจ้าของร้านเนี่ยฮะเขามีสิ่งดีๆนำเสนอในเรื่องของ สวนครัวรู้กินได้หรือว่าเขาเรียกว่าเกษตรครัวเรือนครับ ท่านรู้ไหมครับว่า ผักที่เราบริโภคกันทุกวันนี้เราไม่มั่นใจว่ามันจะมีสารพิษหรือเปล่า ถ้าเรามีโอกาสที่จะ ทำขึ้นมาเองปลูกขึ้นมาเองเรามั่นใจ หนึ่งปลอดภัยสองประหยัดสามสะดวก แต่เนี่ยครบเลยฮะ สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุพางค์ค่ะ
อาจารย์สุภาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ เกษียณมาจากราชการครู2
อ๋อ
ปีกว่าแล้ว
ครับก๋วยเตี๋ยวริมคลองวัดสุวรรณราม
ค่ะ ก็เลยหาเวลาว่าง
ครับ
แล้วก็หลังจากว่างจากว่างอีกทีก็ เสียดายของที่เราซื้อต้นหอมมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เก็บเอาไว้
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะต้นหอมที่เราใช้อยู่โรยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อคุณหอมตัวนี้นะ
เราก็จะเหลือไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง
อืมก็คือว่าคุณพี่เนี่ยตัดเอาส่วนบนเขาไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เก็บ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหลือส่วนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเอาส่วนนี้มาทำไงครับต้องแช่น้ำอะไรไหมครับ
แช่น้ำนิดนึงค่ะตรงว่า
แช่น้ำไว้ประมาณใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็สักชั่วโมงเดียวก็พอเขาก็จะเริ่มงอกออกมาแล้ว
อ๋อชั่วโมงเดียว โอ้เร็วมากเลยอ๋อนี่ชั่วโมงเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะชั่วโมงเดียวเขาก็จะเริ่มงอกแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ แล้วทำไงต่อไปครับ
เสร็จแล้วเราหาขวดค่ะหาขวดโค้กขวดอะไรที่
ขวดที่ เหลือใช้แล้ว
เหลือใช้ละแล้วก็ตัดให้ขนาดสูงพอที่เรา ต้องการเสร็จแล้วก็
อืม
เอามีดนะคะเจาะให้มันมีรูน้ำระบายออกนิดนึงเพื่อไม่ให้มันขังเพราะขังปุ๊บเนี่ยต้นไม้ก็จะเน่า
อ๋อ ไม่ให้ อ๋อครับครับ
นะคะเราจะได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะสีที่เราต้องการเราจะทำเป็นรูปแบบยังไงก็ได้
อ๋อครับผม อ๋อสวยงามขึ้น
อย่างเงี้ยก็สวยงามขึ้น
อืมครับผม
นะคะ
ครับ
ตอนนี้มาดูวิธีการนะคะ
นี่ใช้ดินอะไรครับดินใบก้ามปู
พอ ใช้ ดินอะไรก็ได้ค่ะเป็นดินที่เราปลูกพืชเนี่ยแหละค่ะแต่ไม่ใช่ดินเหนียว
อะไรก็ได้ อ๋อทั่วไปนะครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ดินเหนียวเสร็จเราก็เจาะรูไว้แล้วเราก็ดินเนี่ยค่ะใส่ไปนิดนึงก่อน
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
นะคะแล้วเราก็เอาต้นหอม โคนต้นหอมที่เราเหลือเอาไว้เนี่ยค่ะ
อ่า ครับแช่น้ำ1 ชั่วโมง
แช่น้ำ1 ชั่วโมงแล้วเราก็มาเรียง
อ่า เรียงนี้เองนะฮะ
การเรียงเลยไม่ต้องกดเขาอะค่ะเรียงธรรมดา
อืมครับ
เขาจะได้อยู่สบายๆค่ะ
ครับ
ให้เขาอยู่ปุ๊บ
อ๋อ
เรียงไปปุ๊บเราก็ค่อยๆเอาดินลงไปเรียงก็ได้
อ๋อดินตัวนี้ก็คือดินใบก้ามปูนั่นเองครับอ๋อ
ไปกั้น ค่ะ
ดินใบก้ามปูนั่นเอง
นี่ ปุ๊บแล้วก็เรียงไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาดินโรยนิดนึงโรยประคองให้ได้ค่อยได้ทรงว่าเขาจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อให้เขาตั้งตรงขึ้นบนใช่ไหมครับ
ค่ะให้เขาตั้งตรงค่ะ
อืม นี่แหละครับภูมิปัญญาท้องถิ่นของท่านอาจารย์ปลดเกษียณมา
เห็นไหมคะ <laughs> มันว่างจัดนะคะ
นะครับ นี่เขาบอกมีความสุข
ไม่ทิ้งเวลาแล้วก็เราก็ดูความเจริญเติบโตของเขาด้วย
อืม ครับ
เราก็มีความสุขนะ
อืม
ค่ะ
แช่น้ำ1 ชั่วโมง
ค่ะ
โคนที่เหลือ
ค่ะ
โอ้มันก็ต่อเขาเรียกว่าต่อยอดมีชีวิต infinity เลยแบบนี้ฮะ
ค่ะแล้วก็กินได้ค่ะกินได้ปลอดภัยด้วย
อืม อืม ปลอดภัยด้วยนะครับอ๋อ
แล้วก็ มีความสุขกับการที่เราได้เพลินๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ของที่เราเหลือใช้มันก็มีประโยชน์นะคะ
ครับอืม
เนี่ยเราก็ใส่ดินเข้าไปอีกนิดหน่อยไม่ต้องมาก
อ๋อ
โปรยๆไป
ก็เรียกว่าเสริมอาหารเข้าไปอีกแล้วให้เขาทรงตัวได้
ค่ะค่ะให้เขาทรงตัวได้
วัสดุก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้
แล้ว ใช่แล้วขวดเนี่ยค่ะเป็นขวดที่เราเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอะเนาะ
ครับ
เหลือใช้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็พรมน้ำนิดนึง
อืม เป็นการลดปริมาณขยะด้วย
ใช่
ครับครับ
เนี่ยแล้วก็
ลดน้ำ
รดน้ำไปนิดนึง
นิดนึงให้เขาอยู่
แค่นี้แหละค่ะ
แค่นี้นะครับ
ก็เสร็จแล้ว
แล้วใน1วันลดน้ำกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะครั้งเดียว
ครั้งเดียวพอนะครับ
ครั้งเดียวพอเลยนี่ค่ะ
ลำดับต่อไปคือ
ตอนนี้พอได้อันนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทิ้งไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแต่ให้อยู่ในร่ม
ภาพ ครับ
เขาก็จะเพิ่มมาเป็นอันนี้
อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
คือ2 วัน2 วันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
2 วันบานอย่างนี้ครับเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ
2 วันอันนี้3วันกว่าๆ
อ้าวอันนี้ 3วันครับ
อันนี้ 3วันกว่าๆค่ะ
โอ้โหสวยงามสวยงามแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นมันก็จะงามขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ประมาณ
กี่วันอันนี้ กี่วัน
4-5 วัน
4-5 วันโอ้โหก็เกือบทานใส่มาม่าได้แล้วครับ
ค่ะ 4-5วัน ได้แล้วค่ะได้แล้วตอนนี้เวลาเราตัดเราก็ตัดใบนอกก่อนให้เหลือใบในไว้สร้างอาหารให้เขา
ครับ กินเรื่อยไปเลยคันนี้
กินเรื่อยไปเลย
แหมนึกถึงการปลูกตอนนั้นผมปลูกผักสลัด
ค่ะ ตอนนี้หอมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไปแบ่งขยายพันธุ์ได้เพราะว่ามันได้ครั้งเดียว
ครับ ตอน ได้ครั้งเดียวไป
ได้ครั้งเดียวตอนนี้เราก็ใช้เล็มเอา
เล็มเอา
เราก็จะกินได้หลายวันหน่อยอย่างนี้นะคะ
ต้นนี้กี่วันฮะต้นนี้
ต้นนี้ประมาณ5-6 วัน
โอ้โหคุ้มค่ามาก
เนี่ย
ต้นนี้กี่วันต้นนี้กี่วัน
อันนี้ก็ไล่ๆอันนี้ประมาณ4 วันมั้งคะ
4 วันครับโอ
ประมาณนั้น
้
ตอนนี้วันหนึ่งเนี่ยเราเหลือหัวหอมไม่มาก
ครับ
นะคะโคนต้นหอมแบบเนี้ยเราซื้อมาวันละ20 บาทเองเราก็ใช้แต่ต้น
โอ้
ใช้แต่ใบต้นโคนมันเนี่ยประมาณนิ้วเราก็เก็บไป
ครับ ท่านทราบไหมตอนนี้หอมโลราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณ70
วันนี้เหลือ40แล้วครับ
เหลือ4แล้วใช่ค่ะ
หอมลงราคาแล้วเพราะฉะนั้นช่วงหอมลงราคานี้จัดการเลย
ค่ะ
เอามาทำขยายพันธุ์
ได้เลยหรือว่าที่บ้านเราใช้หอมแดงอยู่แล้วตอนนี้เราทานไม่ทัน
นะครับ หอมแดงก็ใช้ได้นะครับ
เราก็จิ้มได้เลยค่ะ
มันก็งอกเหมือนกัน
งอกเหมือนกันแต่นี่ว่าอันนี้เราต้องซื้อไงเราต้องซื้อหัว
ครับ อ๋อ หัว
หอมแต่อันนี้เราไม่ต้องซื้อเราซื้อใช้อยู่แล้ว
ครับ เรามีอยู่แล้ว
ค่ะแล้วเราก็ไม่ทิ้ง
ใช่ไหมครับ แล้ว4แก้วนี่กี่วันนะฮะช่วง
เท่ากันค่ะ 4-5 วันเหมือนกัน
โอ้โห
4-5 วันเหมือนกันเนี่ยค่ะ
น่าทานมาก ไอเดี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่ผมทานไปสักครู่นี้ใส่นี่ป่ะ
สะอาด ใส่ค่ะใส่
โอ้โหถึงว่ารสชาติหอมอร่อย
<laughs> หอมหอมค่ะ
เอาละครับความรู้ตัวนี้ความรู้ตัวเนี้ย
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์ได้มอบให้พวกเราเนี่ย
ค่ะ
มันเหมาะสำหรับสวหรือคนที่อยู่บ้านคนที่ปลดเกษียณผู้เฒ่าผู้แก่เหงาๆบอกลูกหลานเลยว่ากลับมาไม่ต้องซื้อตัวนี้มาแม่ผลิตได้แล้วแล้วขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณ
<laughs> ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมถ้าเมื่อเรามีขวดยาวๆเราตัดเป็นแบบเรือก็ได้ทำเป็นยาวๆก็ได้
ครับผม อ๋อด้านตัดด้านข้าง
ตัดด้านข้างก็ได้เป็นแถวไปเลยค่ะก็วาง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 สวยเลย
ปลูกให้เป็นแถวไปเลย เห็นไหม นี่คือการต่อยอดและจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เลยนะครับ
ต่อยอด ค่ะฝากไว้ค่ะ
ทีนี้อาจารย์จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ได้ยินว่ามีข้าวมันไก่ด้วยเหรอฮะ
มีข้าวมันไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวต้มไก่ใส่ขิงโรยแบบคนกินแล้วแบบชื่นใจมาก
อืม ครับ แล้วมีอะไรอีกครับมีผลิตอะไร
แล้วของเราถูกเรา 25 บาท
ยี่ อะไรก๋วยเตี๋ยว
25 บาทก๋วยเตี๋ยวกับ ข้าวต้มเนี่ยค่ะ25 บาท
25 บาทเองนะฮะ
ข้าวมันไก่30แล้วก็มีต้มเครื่องในวัว50
30 อืม
โบราณมาก
โบราณมากเลยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ไปหาทานที่ไหนไม่มี 6 โมงเช้าค่ะแล้วก็ประมาณเที่ยงครึ่งก็จะหมดแล้ว
โอ้โหตั้งแต่เช้าเลย อ๋อครับร้านอยู่แถวไหนครับ
ค่ะ อยู่ตรงข้ามวัดสุวรรณเลยค่ะ
ตรงข้ามวัดสุวรรณารามนี่เลย
อยู่ตีนสะพานเลยค่ะตรงข้ามเลยค่ะ
อ๋อถ้ามี
อยู่ริมคลองเลยนะคะ
แล้ววันหยุดนะฮะ
ไม่หยุดนอกจากมีหมอนัดหรือมีธุระอะไรก็จะลงในเฟซว่าหยุด
ส่วนใหญ่มาได้ทุกวัน
ทุกวัน
มารถไฟก็ได้นะ
ได้ค่ะ
สถานีรถไฟ วัดสุวรรณารามโอ้มัน
<laughs> ตอนนี้ลูกค้าก็มาจากไกลๆดูในเฟซแล้วก็มาค่ะมา
มาปั่นจักรยานผ่านแถวนี้ก็ได้อีก โอเคครับก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะฮะผู้ที่รักสุขภาพและอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆริมคลองมหาสวัสดิ์คลองประวัติศาสตร์ซึ่งขุดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4 นะครับก็เชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ